มาต่อที่ประเด็นการเมืองกันบ้างครับวันนี้ทางพรรคก้าวไกลมีการตั้งโต๊ะนะแถลงการทำงานเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมีอยู่ประเด็นหนึ่งครับซึ่งคือคุณสุรเชษฐ์เนี่ยแฉครับว่ามีสวและสสนะครับ
ค่ะ
ของพรรคเพื่อไทยบางคนครับอยู่เบื้องหลังการแจกงบสร้างฝายดินซีเมนต์ครับสอบว่าโครงการนี้ทุจริตไม่คุ้มค่าแล้วก็แจง8เหตุผลชัดเจนที่ตัดงบโครงการนี้ไปแล้วก็บอกเป็นผลงานที่พรรคก้าวไกลแล้วก็ทางกรรมาธิการฝ่ายส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เสียงข้างมากนะเห็นด้วยกับการตัดงบในโครงการนี้ไปครับ
ใช่คุณสุรเชษฐ์นี่ไม่ใช่สุรเชษฐ์หักพานนะคนนั้นเขาอยู่เชียงใหม่
ไม่ใช่ครับ ครับ
อันนี้อีกท่านนึงนะคะเป็นสสก้าวไกลนะคะเขาบอกว่าวันนี้ที่ทำการพรรคก้าวไกลค่ะคณะกรรมาธิการนะคะวิสามัญพิจารณาเรื่องของร่างพระราชบัญญัตินะคะงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบปี67นั่นเองค่ะสัดส่วนของพรรคก้าวไกลค่ะโดยมีนางสาวสิริกัญญาตังสกุลสสบัญชีรายชื่อในฐานะรองหัวหน้าพรรคนะคะและคุณสุรเชษฐ์ ปวีณวงศ์วุฒิค่ะปวีณวงศ์วุฒินะคะสสบัญชีรายชื่อและนายชยพลค่ะสะท้อนดีสสกทมค่ะมีการจัดแถลงข่าวนะคะ
ประวีณ
Policy Watch ในหัวข้อรวบตึงงบ67จากห้องกรรมาธิการโดยคุณสุรเชษฐ์นะคะมีการชี้อย่างนี้ค่ะโครงการที่เราสามารถตัดงบได้ก้อนใหญ่ที่สุดอันดับแรกคือการจัดซื้อเรือฟริเกต
ของทหารเรือใช่ครับ
ของกองทัพเรือนั่นเองใช่ค่ะอันดับ2ก็คือเรื่องของฝายซีเมนต์นะคะซึ่งขอเจาะจงเรื่องฝายซีเมนต์ค่ะโครงการนี้เนี่ยมีข้อเสียมากกว่าข้อดีแล้วก็ยังส่อแววทุจริตได้ง่ายมากซึ่งตนมี8เหตุผลในการตัดงบการสร้างฝายนะคะ 1. เป็นโครงการแจกเสื้อโหลชัดเจนแบ่งเป็นไซส์ S M L เลยให้เลือกตามขนาดนะคะแล้วก็เป็นฝายที่ตั้งอยู่กลางน้ำที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ด้วยค่ะ 2. มีความเร่งรีบอย่างผิดปกติโดยให้เวลาหน่วยงานท้องถิ่นแค่ 12 วันในการเลือกสถานที่ก่อสร้างและประเมินนะคะประมาณราคาซึ่งก็มีวัน deadline คือวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 แต่วันรุ่งขึ้นค่ะกลับมีเรื่องชงเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านกระทรวงมหาดไทยทันทีเลย 3 พบว่ามีการแทรกแซงกระบวนการพิจารณางบอย่างชัดเจนมีการลัดขั้นตอนด้วยไม่ตรวจสอบเอกสารไม่มีการขออนุญาตให้ครบถ้วนก่อนอนุมัติแล้วก็ทำตามคำสั่งของผู้มีอิทธิพลค่ะ 4 หลายโครงการค่ะมีการนำงบกำหนดงบนะคะที่ต่ำกว่า 500,000 บาทเพื่อเลี่ยงการแข่งขันซึ่งมีช่องว่างทางกฎหมายซึ่งโครงการนี้ตั้งงบมาถึง 1,255 ล้านบาทแล้วมีโครงการที่ต่ำกว่า 500,000 บาทมันจะมีความบังเอิญว่าฝายหลายๆที่เนี่ยมีราคาเท่ากันหรอทั้งที่ขนาดและว่าความยาวของฝายมันก็ไม่เท่ากันชัดเจนว่าเป็นความจูงใจให้สามารถจิ้มเลือกผู้รับเหมาได้ด้วยค่ะ
และในประเด็นที่5นะครับมีความจงใจหลีกเลี่ยงการประกันผลงาน2ปีนะครับเหตุใดจึงสร้างเป็นโครงการชั่วคราวกึ่งถาวรซึ่งสุดท้ายทางหน่วยงานก็ไม่สั่งการเพราะไม่กล้ารับประกันคุณภาพของฝายทั้ง 3,326 แห่งว่าจะอยู่ได้ถึง 2 ปีหรือไม่นะครับ 6 ครับไม่มีใบอนุญาตขอก่อสร้างในกรณีที่มีการใช้อิทธิพลเพื่อดันโครงการให้ผ่านการอนุมัติครับแม้ไม่มีใบอนุญาตก็ตามนะครับ
ค่ะ
7 ครับแม้เป็นการสร้างฝายชั่วคราวนะแต่กลับมีราคาแพงและจะสร้างมลพิษถาวรทำให้ลำน้ำตื้นเขินขึ้นแน่นอนและประเด็นที่ 8 ครับคือหน่วยงานที่รับผิดชอบก็จำนนต่อเหตุผลทั้งหลายและโครงการนี้ก็ไม่มีการอุทธรณ์เพื่อขอดำเนินโครงการนี้อีกครับซึ่งตนยืนยันว่าด้วยเหตุผลทั้ง 8 ข้อนะครับโครงการฝายดินซีเมนต์เนี่ยไม่คุ้มค่าและโปร่งใสเลยครับสมควรจะโดนตัดงบอย่างที่สุดครับอย่างไรก็ตามยังมีอีกข้อเขาเรียกว่าข้อสังเกตอีก 4 ข้อครับคือ1นะครับมีสวและสสพรรคเพื่อไทยอยู่กลุ่มนึงฮะอยู่เบื้องหลังการตั้งงบนี้ฮะ
โอ้โฮ ระบุชัดเลยนะ สสเพื่อไทยเนาะโอ้
ครับว่า ครับเพื่อแจกฝายดินซีเมนต์ในครั้งนี้ครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนกรรมาธิการเสียงข้างมากนะครับที่เห็นด้วยกับการตัดงบในโครงการนี้ทำให้ได้เห็นว่ามีการดิ้นกันอยู่ซึ่งเห็นได้จากการที่มีการนำตัวคุณสุรเชษฐ์และพรรคก้าวไกลเนี่ยไปโจมตีในเรื่องต่างๆก็ยืนยันว่านะครับคุณสุรเชษฐ์ยืนยันว่าการตัดงบมีเหตุผลชัดเจนนะไม่ได้ตัดเอาสนุกแต่แน่นอนว่าการตัดงบมากๆเช่นนี้คงไม่เป็นก้างขวางคอใครแทนที่จะมาโจมตีกันมาถกเถียงกันด้วยเหตุผลและหลักการกันดีกว่าครับ
ก็มีการกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าโครงการฝายดินซีเมนต์เนี่ยมันไม่คุ้มค่าเลยไม่โปร่งใสปล่อยไปก็ได้ไม่คุ้มเสียนะคะตนและพรรคก้าวไกลก็คือสนับสนุนท้องถิ่นเนี่ยมีงบแต่เราไม่เห็นด้วยกับการแจกเสื้อโหลในโครงการเหล่านี้นะคะควรทำให้เกิดการกระจายอำนาจให้ดีที่สุดค่ะทางนี้ฝายสร้างได้เดี๋ยวต้องเลือกตำแหน่งที่ตั้งขนาดให้มีวัสดุที่ดีไม่ใช่การแจกแบบนี้นะคะ 500,000 บาทอย่างที่เจอในโครงการไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณสุรเชษฐ์กันค่ะ
ผมยืนยันนะฮะด้วยเหตุด้วยผลนะครับดังที่กล่าวมา8ข้อเนี่ยว่าฝายดินซีเมนต์ไม่คุ้มค่าและไม่โปร่งใสสมควรโดนตัดงบนะฮะนี่เป็นการทำหน้าที่ของกรรมาธิการอย่างถูกต้องนะฮะโดยสุจริตใจนะครับแล้วเราก็ภูมิใจด้วยนะครับว่าเราเป็นผู้เสนอตัดงบก้อนนี้นะฮะทำให้ประหยัดเงินภาษีให้พี่น้องประชาชน 1,255 ล้านบาท อย่างไรก็ตามนะครับผมมีข้อสังเกตที่สำคัญนะครับที่อยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้ได้ทราบถึงโครงการนี้4ข้อสังเกตด้วยกันนะครับ ข้อสังเกตที่1นะครับ มีสว และสสพรรคเพื่อไทยกลุ่มหนึ่งอยู่เบื้องหลังการตั้งงบเพื่อแจกฝายดินซีเมนต์ในครั้งนี้ แต่ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนกรรมาธิการเสียงข้างมากนะครับที่เห็นด้วยกับการตัดงบโครงการนี้นะฮะตอนนี้พวกเราก็ได้เห็นนะครับว่ามีการดิ้นกันใหญ่นะครับใครเป็นใครก็อย่างที่เห็นนะฮะมีการเอาผมนะหรือว่าพรรคก้าวไกลไปโจมตีด้วยวาทกรรมต่างๆนานานะฮะว่าเรา จะทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่เรียนครับมันมีเหตุผลไม่ได้ตัดเอาสนุกนะครับแล้วเราก็ชี้แจงเหตุผลชัดเจนแต่แน่นอนครับเราไปตัดงบเยอะๆขนาดนี้ก็ไปเป็นก้างขวางคอของใครนะฮะก็อย่างที่เห็นกันนะครับมีคนดิ้นกันมากนะฮะแต่ผมก็ว่าแทนที่เราจะมาโจมตีบุคคลหรือไปใส่ fake news ไปอะไรต่างๆมาถกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผลสิครับผมก็บอกเหตุผลในการตัดงบชัดเจนแล้ว8ข้อนะฮะมันไม่จริงตรงไหนนะครับมาว่ากันที่เหตุผลว่ากันที่หลักการว่างบก้อนนี้สมควรโดนตัดหรือไม่